สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกทานตะวันค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 28 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้ใช้สีขาว 2 เส้น สีเหลืองทอง 2 เส้นค่ะ หลังจากนั้นจับทั้ง 4 เส้นมา นี่ค่ะ จับทั้ง 4 เส้น รวบทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาว 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปเลยค่ะ วางลงไปค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่ 2 ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่ 3 ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นดึงให้กระชับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่าง จากข้างบนนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นสีเหลือง ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา พับกลับมาทางด้านซ้ายค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกหรือว่าเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ไปทางขวาให้กลับมาทางซ้าย พับปลายริบบิ้นกลับลงไปด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสีเหลืองค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางขวาให้นำกลับมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นลงไปด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองทองค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่ 4 เส้นริบบิ้นนะคะที่ชี้มาทางขวา พับปลายริบบิ้นมาทางซ้าย พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เราจะเริ่มเส้นที่อยู่จากทางด้านบนนะคะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นจะชี้ไปทางซ้าย นำกลับมาทางขวาค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ ม้วนตรงปลายเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมานะคะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ เส้นที่2พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายนะคะ หลังจากนั้นให้นำกลับมาทางขวาค่ะ จับที่ปลายเส้นริบบิ้นม้วนเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ตอนนี้ได้2เส้นแล้วนะคะ ต่อมาเป็นเส้นที่3ค่ะ เส้นสีขาว พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้าย นำกลับมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ไปทางด้านซ้าย ให้นำกลับมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ทะลุออกมาด้านล่างค่อยๆดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ กลีบดอกสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ตกแต่งให้สวยงามก่อนนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ จากทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ ดึงปลายริบบิ้นให้กระชับ หลังจากนั้นตัดปลายริบบิ้นทั้ง4เส้นให้ครบนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี